ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกระต่ายเด็กที่เกิดมาในรอบหนึ่งร้อยปี แน่นอนว่าไม่ใช่กระต่ายธรรมดา แต่เป็นเจ้าตัวเล็กที่พระเจ้าประทานมาให้เกิด พร้อมกับพรวิเศษที่แตกต่างกันไป และความสามารถอันล้นหลามเกินจะบรรยายได้
หูฉัน หูฉัน ฉันไม่อยากได้ยินอะไรแล้ว พอสักที พอสักที พรวิเศษบ้าอะไรกัน หยุดพูดกันสักที ฉันไม่เอาแล้ว หนังสือเล่มนี้ มีตั้งแต่ตอนไหนกันนะ จำไม่เห็นได้เลย เกี่ยวกับเวชรักษางั้นเหรอ ก็น่าสนใจดีนะ มีเวทที่ใช้สำหรับบรรเทาการได้ยินด้วยงั้นเหรอ งั้นแปลว่า เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงคนอื่นแล้ว เสียงตอนเปิดหน้ากระดาษก็ไม่ดังแล้วด้วย ในที่สุด ฉันก็จะได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นสักที แต่เหมือนจะแค่ช่วยบรรเทาอาการสินะ ต้องฝึกเยอะกว่านี้แล้วมั้ง
เอาไงพีโอนี่ โอ้น่าเครียดเชียวรีบอะไรมา
ฟูวะ เกิดเรื่องขึ้นแล้ว ที่หมู่บ้าน ไฟไหม้หมดแล้ว
ฮะ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่เธอพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ยได้ได้เดี๋ยวฉันนำไปให้พีโอนี่เร็วกว่านี้
ฟูวะ เดี๋ยว รอก่อน วิ่งตามไม่ทัน ฟูวะ ไม่ไหวแล้วเดินตามไม่ทันแล้ว
นี่น้องสาว
เอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไรวะ
หันหน้ามาหาพี่หน่อยสิ
ฮะใครอะฮะ
แหมพูดมากซะจริง
อะไรวะหนีแล้วไม่เอาแล้วปล่อยฉันนะ
เอ้า หายไปไหนอะ หนีทำไมวะ กลับมานี่ก่อน
เขาบอกว่าใกล้แล้วมั้ง ตาฉัน ไม่นะ หายเจ็บแล้ว แต่ว่า เวทภาพเสมือนนี่คงอยู่ได้แค่ไม่นานหรือเปล่านะ คงต้อง ใช้เวลาอีกเยอะเลย แค่บรรเทาอาการหูก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว นี่ต้องใช้พลังทั้งกับหูและตาตัวเองเลยเหรอเนี่ย ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะ
เจ้ากระต่ายน้อย นั่งร้องไห้ทำไม ไหนเงยหน้าขึ้นมาสิ
ค่ะค่ะ
ตาเจ้ามองไม่เห็นเหรอ
ก็ก็ใช่ค่ะ
งั้นเจ้ามาอยู่กับข้าไหม แต่ว่า เจ้าต้องซ่อนหูและหางของเจ้า เพื่อความปลอดภัยของตัวเจ้าเอง แล้วก็ช่วยงานข้านิดๆหน่อยๆก็ได้ เจ้าโอเคไหม
โอโอเคค่ะ
งั้นลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดินตามข้ามาใกล้ๆสิ อยากจะหลงเอา
ตอนนี้ ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว และฉันก็ได้เป็นผู้ช่วยของซิสเตอร์ด้วยล่ะค่ะ ซิสเตอร์คอยสอนทุกอย่างให้ฉันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต หรือเรื่องพลังเวทที่ฉันอยากรู้มากมาย ซิสเตอร์สอนฉันหมดเลย ข้างในเสียงดังจัง
<laughs> ข้า ข้าได้รับพลังจากพระเจ้าแล้ว ในที่สุด ข้าก็จะได้เป็นผู้ครองโลก <laughs>
ซิสเตอร์ไม่นะไม่ไม่จริงนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
หน้าคุ้นๆพีโอนี่ไป
หน้าตาคุ้นๆนะคะ ผู้ผู้ว่าเหรอเอ๊ะเดี๋ยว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 
ไปกัน